ใครใครจะคุยเอานี่ดีกว่าฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะอย่าขยับมาให้ชิดนึงนะฮะเพราะว่าคนเยอะมากนะครับ รบกวนขยับมาอีกอีกแถวนึงนะฮะคุณพี่ครับขยับมาด้านหน้านิดนึงนะฮะ
ท่านไหนที่มาแล้วนะครับนะอยาก
ข้างหลังจะได้เข้าได้นะครับ อ่านะครับให้ชิดๆกันเลยนะครับ
คนเยอะนะคนเยอะ
ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอบคุณมากครับเจ้านายเอาโหเจ้านายเรา ยกเองเลยอนุโมทนาสาธุขอบคุณแม่แป้นด้วยขอบคุณแม่
ไอติมก็มาคนก็เยอะโอ้มันมากเลยวันนี้มันมาก
ด้านหลังไม่มีที่นั่งนะครับ ให้มาด้านหน้าเลยนะครับให้มาด้านหน้าเลยนะครับมา
ผมยังไม่ได้ทำบุญเขาเลย
นั่งด้านหน้าด้านตรงกลางเลยแหละ
อนุโมทนาสาธุจ้าขอบคุณทุกท่านท่านใดอยากจะเป็นพระไตรและเป็นเจ้าภาพพระไตรด้านนี้ก็ผืนละห้าร้อยบาทนะ
ไปร้อนเนี่ยนะ
เนี่ยฮะตรงกลางยังว่างนะฮะตรงกลางตรงนี้ยังว่างนะครับมานั่งได้เลยนะฮะ
ใส่ตู้ได้เลย
เนี่ยกลุ่มนี้ฮะมานั่งตรงกลางเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปถวายพระด้านบนเนาะ
เชิญเลยฮะตรงกลางยังว่างอยู่นะครับ นั่นแหละครับต่อต่อเป็นแถวกันเลยนะฮะเราจะได้นั่งกันได้ให้ครบนะฮะ
อ่ะแล้ว ขอ อาเชิญนะครับมาพระไตรนะครับ อ่าผืนละห้าร้อยนะครับจะได้เข้าไปถวายด้านในได้นะครับเชิญเลยนะครับนี่นำอ่าสตางค์หรือปัจจัยใส่ตู้นะครับพระไตรตรงนี้นะครับจะหมดแล้วนะ
ครับ สำหรับท่านที
จะหมดแล้วนะเหลือแค่หกผืนเท่านั้นนะครับ
่จับจองผ้าไตรถวายพระคุณเจ้า
เหลือแค่หกผืนนะผืนละห้าร้อยบาทนะครับ
นะครับที่จำพรรษาที่วัดบางจาก
อ่าเดี๋ยวร่วมพิธีด้านในไปถวายด้านในนะผ้าไตรนะครับหนึ่งปีครั้งเดียวนะครับ
ท่านถือไว้นะ ท่านถือไว้ท่านถือไว้นะเดี๋ยวจะได้อธิษฐาน
สำหรับกฐินเนี่ย
นะครับ
อ่าเขียนชื่อนะเขียนชื่อนามสกุลของท่านครอบครัวท่านใครจะเขียนกี่คนก็ตามใจตามแต่ท่าน
แล้วก็กราบเรียนเชิญให้ท่านทราบนะ เดี๋ยวที่จะถวาย
ผืนละห้าร้อยบาทจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับอ่าตรงนี้เลยจ้ะตังเลยจ้ะตังอ่าเขียนชื่อตังใส่ตู้ได้เลย
นะครับก็จะมี นะครับท่านพลตำรวจตรีปรารถนาแพท อาผานะครับ
อ่าอธิษฐานแล้วเงินใส่ตู้เขียนได้เลย
ท่านก็จะจุดธูปปะเทียนแล้วก็ถวายตาลปัตร
อ่าเขียนเลยนะจ๊ะผืนหนึ่งห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ
นะครับจะและเสร็จแล้วก็
มีแค่นี้นะหมดนี้หมดแล้วนะเหลือแค่นี้นะ
จะได้ถวาย
อ่าใครที่มาเป็นเจ้าภาพที่หนึ่งผืนเหลืออีกห้าผืนเท่านั้น
พระกฐิน นะ นะเดี๋ยวอธิษฐานพร้อมๆกันตอนนี้เดินเข้ามาข้างในนะตอนนี้ยังมีที่ว่างนะครับ
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
ยังมีที่ว่างเข้ามานั่งเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพ
อ่าห้าร้อยบาทนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเข้าไปร่วมนะเข้าไปถวายด้านในเลยนะครับเขียนเลยนะเขียนได้เลยกี่คนก็เขียนไปเลยนะ
เซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึก
หรือจะเขียนว่า
นะเอาโต๊ะตรงนู้นก็ยังว่างนะครับ
ของใคร ตามครอบครัวแล้วก็ตามรวมถึงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะเขียนได้เลยผืนละห้าร้อยนะจ้ามาเลยมาเลย
ที่พระคุณเจ้า นะที่ท่าน เจ้าวาดเมื่อกี้ ท่านนั่งนะตอนนี้ท่านอนุญาตให้นั่งแล้วได้นะฮะ
จะหมดแล้วนะเหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวถวายด้านในนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับรอท่านอยู่นะ
เชิญนะนั่นนั่งได้เลยจ้า ประธานองค์กฐินที่นำ
รอท่านอยู่ในการร่วมบุญ
องค์กฐินมานี่นะตอนนี้นะว่างจ้าว่างนะนั่งได้เลยจ้า
มี เดียวนะครับ
นั่งได้เลยนะนั่งเลยเลยได้เลยจ้าเชิญนะ
ส่วนมากจะมีแต่น้ำ
และสำหรับท่านที่
น้ำน้ำ
มีงานด่วนนะที่จะต้องกลับบ้านวันนี้ทำงาน
น้ำเปล่า อ่าเชิญเลยนะจ๊ะเชิญเลย
วันนี้ยังทำงานราชการอยู่
ผืนละห้าร้อยนะครับใครจะตรงนี้นะใครยังไม่มีผ้าไตรนะ
จะถวายผ้าไตรก่อนก็เรียนเชิญ นะครับ
อ่ามีชุดผ้าไตรอยู่ตรงนี้นะครับเขียนชื่อนามสกุลจารึกไว้ได้เลยนะครับในการร่วมบุญครั้งนี้ อ่างานกฐินงานใหญ่งานสำคัญปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ อ่าชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ครับสแกนได้เลย ลูก
ตอนนี้นะฮะพระคุณเจ้าเจ้าวาดได้แจ้ง
ได้เลยจ้ะ
อ่าเชิญ
ผ้าไตรผืนละห้าร้อยนะครับมาเลยอ่าเหลืออีกหนึ่งผืนนะ
เจ้าวาดได้ ถวายได้ อ่าท่านเจ้าวาดได้แจ้งมาอย่างนี้นะฮะ
ครับสี่ผืนเท่านั้น แล้วใครท่านใดจะต่อยอดนะต่อยอดกฐินนะทางด้านหน้านะทางด้านหน้าศาลานี่มีตู้อยู่ไปเลย
เดี๋ยวจะอาราธนาพระศีลก่อน อาราธนาศีลเสร็จแล้วพระคุณเจ้าจะถวายพรพระ
ยี่สิบบาทสามห้าสิบบาท
ถวายพรพระก่อนนะ
หนึ่งร้อยบาทเท่าไหร่ก็ได้
มาแล้วครับ
เสร็จ
ต่อยอด
ไม่รู้อะไรเป็นไรเยอะแยะแต่แป๊ะเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้
แล้วก็จะถวายกฐิน นะครับ
นี่ครับไตรผืนละห้าร้อยนะครับ
โอ้โหไปทักทายก่อนทักทายก่อนนะผู้ชมนะทักทายเยอะ
ท่านอาจารย์ช้างอุปโสถเอากฐินเสร็จ
ทักทายนะ
ทันสมัยสแกนจ่ายก็ได้นะ
นะ แล้วก็พระคุณเจ้า ตอนบ่ายเป็นเรื่องของพระท่านจะไป
ยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย
เชิญเลยครับผ้าผืนละห้าร้อยบาทนะครับผ้าไตร
สังฆกรรมองค์กฐินตอนบ่ายเป็นเรื่องของพระนะตอนนี้ก็ร้านแฟชั่น มีงานอาจารย์เชิญเดินเข้ามาเลยครับ
เอาอย่าไปอย่าไป
เชิญเดินเข้ามาเลยครับ
โอ้ มังกรหยินนะมังกรหยินหาน้ำกินก่อน
แจ้งนิดนะฮะ ท่านที่นำองค์กฐินมาปัจจัยนะ เดี๋ยวถวายเสร็จแล้วท่านนับของท่านนะครับ และเอายอดไปแจ้งที่มัคคนายกนะใส่ถุงที่สุริโยนะมัคคนายกวัดบางจาก ถ้าได้นำยอดมาแจ้งได้ก็เชิญทางข้างนะครับเดี๋ยวมัคคนายกจะไปทีเอง
ผืนละห้าร้อยนะครับ
เป็นการให้ฟังให้ทราบนะท่านที่นำกองกฐินมาก็ดีเดี๋ยวท่านนับก่อนนะฮะ อาเรียนเชิญนะครับ
เดียวเท่านั้นนะครับ อ่ามาเลยมาเลย
ใครไม่ว่างใครไม่มีเวลา เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานถวายก่อนได้เลยนะ
อ่าจะต่อยอดนะต่อยอดกฐินนะเชิญได้เลยนะครับต่อยอดขึ้นได้เลยตรงหน้าศาลานะครับ
ถวายใกล้ๆเลยจ้า อาเชิญนะถวายก่อนนะเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานแล้วก็เชิญเอาท่าน
อ่า เท่าไหร่ก็ได้แบงค์ใหญ่แบงค์ใดก็ได้
ก็เป็นเจ้าของโรงทาน
เลย
เราจะไปเลี้ยงนะฮะเอาเรียนเชิญนะอนุโมทนาบุญกันได้ ถ้าไม่มีธุระนั่งรอถวายองค์กฐินก่อนนะนะครับไม่ต้องเร่งนะ แป๊บเดียวจ้ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ ไม่เร่งนะปีหนึ่งจะได้ทอดกฐินกันสักครั้งหนึ่งละ เป็นกุศลบุญบุญใหญ่และมาหนึ่งปีท่านทำบุญทอดกฐินได้
ร้อยบาทนะครับ
แค่หนึ่งเดือนวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
นะจ๊ะ
ลอยกระทงนะครับ
เชิญเลยค่ะ
อาเชิญเชิญเชิญเลยจ้า เอาถวายต่อเชิญนะท่านไปถึงเราเลยครับท่านท่านที่อยู่คณะนะ อ่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ วัดท่าไกรเดี๋ยวลูกศิษย์เชิญนะ อ่า อ่าลูกศิษย์เชิญนะลูกศิษย์วัด และจิตอาสาก็ได้มารับทอดผ้าของท่านเจ้าวาดเออ อันนี้จากท่านที่มีธุระต้องรีบกลับนะมาถึงก็ เอาเข้ามาเลยจ้าเดินเข้ามาเลยจ้า เดินข้างหน้ายังว่างนะเดินเข้ามาเลยเข้ามานี้เลยนะ เดินเข้ามาเลยจ้ะหน้าแถวยังว่างมากเลยนะ เข้ามาเลยจ้า เข้ามาเลยจ้าเลยจ้าก็คือจะเข้ามาเลยจ้า เออ เออ เข้ามาเลยครับท่านเชิญนะเชิญเข้ามาเลยครับ เข้ามาตรงนี้ได้นะเดินตรงนี้ได้นะ ถ่ายรูปเดินเข้ามานี้เลยจ้าเดินเข้ามาเลยเชิญเลยจ้า เดินเข้าหน้าว่างนะข้างหน้านี้ เดินเข้ามาเลยจ้า เดี๋ยวจะได้ถวายกฐินนะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะในการทอดกฐินเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ปีนึงก็ได้ทอดกฐินทางวัดก็ได้จัดนะฮะปัจจุปัจจัยไปทอด ใช้หนี้มาแล้วสี่รอบนะฮะสี่ตารางวาอันนี้ก็รวมกับกองกำลังปัจจัย ตอนนี้จ่ายไปแล้วแปดล้านนะ ทั้งหมดสามสิบหกล้าน
ดูบุญใหญ่บุญสำคัญเลยนะ เดียวนะ
มาเข้ามาเข้ามา เออมามามานี่ก็กับคณะ
เชิญเลยจ้ะเชิญเลย
อ่านี่ อ่ามาจากจากปู่นาครามาคีนาคา อ่าคณะนี้
เชิญนะตรงนี้ นะ
เอาเดินเข้ามาเลยครับแล้วผมนั่งรอคิวรอข้างหลังนะเข้ามาหน้าเลยจ้ะ เข้ามาเลยครับก็เดินมานี้นะข้างหน้ายังว่างนะครับ ข้างหน้ายังว่างนะ นี่ข้างหน้ายังว่างนะเดินลงแถวหน้าเลยนะ เข้ามาเลยจ้ะเดินเข้ามาเลยวันนี้วันสุดท้ายบุญใหญ่กุศลใหญ่
ครับ
ถ้าใครต้องการซองนะ ใครจะเอาซองของถวายปัจจัยก็ถวาย ถวายเชิญได้เลยครับจะเชิญเชิญนะ
ลงไป
เรียนเชิญนะเรียนเชิญมาเลยแล้ววันนี้เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ ได้พระที่วัดแล้วก็จะได้ของพระดีแล้วก็จะบุญทอดกฐินกันสักพักหนึ่ง
ทำไรง่วงนอนเหรอ
นี่จะได้เวลาแล้ว ที่จำกัดวัดบางจาก
โอ้ เลยเป็นโจ๊กฮะ ไปไม่เป็นเลย
ไม่ว่าใครก็ไม่มี การ วันนี้มาใครต้องการซองเชิญนะใครต้องการซอง ใครต้องการซองถวายพระ อ้าวเดินเข้ามาเลยจ้านั่นแหละเดินอยู่ข้างหลังนั่นแหละเดินเข้ามาข้างหน้าเร็วๆ เออปีนึงจะได้ทอดกฐินวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ อ้าวซองตรงนี้จ้ะมามาคุณพี่ตำรวจ เนี่ยขอซองนี่ซองหนึ่ง เข้ามาเลยจ้ะเดินมาข้างหน้านี่นะอ่าเดินมาข้างหน้า อ่าเดินมาข้างหน้านะ
นี่การกฐินนะผู้ชมนะ
ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ เดี๋ยวสวดเสร็จแล้วเจ้าพระคุณเจ้าอาราธนาศีลจะได้ถวายของพระเสร็จแล้วก็จะได้ทอดกฐิน แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปีนี้ก็ ราคาอุปถัมภ์องค์กฐินก็พลตำรวจตรี นะครับ ปรารถนาแทนผาและก็